น้องระบายแล้วค่ะ
น้องจี้ทำแบบนี้นะ ตึง ตึงตึง ตึงตึงเฮ้ยไม่ต้องระบายที่จริงอ่ะ
อือหือเดี๋ยวลากเส้นก่อนก็ได้อ๋อน้องจินระบายแล้วใช่ไหม
ไม่ใช่เดี๋ยวพี่แล้วก็ลากเอง
น้องจินลากเส้นได้ไหมครับ
น้องจี้ระบาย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 เดี๋ยวพี่ลากให้เอง
อือพี่ไอลาก
ออกมาเองเดี๋ยว ค่อยๆเดี๋ยวพี่น้ำตาลเขามาค่ะ
เอาเอาเอาอิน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 
เอ้ย กิ้ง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 ไปแล้วครับ
เขาก็ไม่จริง
ไปแล้วครับคุณจิน
ไม่เดี๋ยวพี่จะลาก
เฮ้ย กลับมาดูดนมอย่างนี้ได้เลย
นี่นะลากแบบนี้ดึง น้องจีนน้องจีนลากอันนี้ น้องจีนลากอันนี้เร็ว
อ๋อให้ลองเส้นตรงก่อนเหรออ่ะลองเส้นตรงก่อนก็ได้
น้องจีนลากตามนี้ลากตามนี้พี่ลากยังไง อุ้ยอันนี้น้องจีนลากให้เหมือนแบบนี้แต่อันนี้ นี่อันนี้
อุ้ยชมน้องด้วยไงน้องได้แล้ว
อันนี้อันนี้
Very good จิน
อันนี้อันนี้ นี่พี่จะพาสีให้ ว่าต้องเอาสีไหนบ้างอะ น้องจีนทานี่พี่ทาสีไว้ตรงนี้ก่อน
เอาเออไออาเอ็นเอ
อืมไอ้แม่น้องจีนพี่ไอขีดอันไหนไว้ทานั้น
กินแตงกวาเหรอครับ
เกษตรเกษตรบูรณ์
ว้ากินแตงกวา
ร้านเกษตรบูรณ์
มัมมัมแตงกวาครับ
มีค่ะจตุจักร
จตุจักร
หนูมีร้านเจ้าประจำสั่งเขาได้ว่าอยากได้ อยากได้อะไรอะ
แม่ค้าผักกรอบ
เนี่ย
จริงอร่อยอ่ะ
เอาอีกด้วย
อาจจะมาอยู่ตรงนี้
เอาอีก
อืม เอาอีกเอาแตงกวาอีกเหรอครับอ๋อต้องกินสองอันสองมือพร้อมกัน
แล้วมันขับไปทางชาวบ้านในทาง ตรงโรงเรียนจำลองวิ่งเก่า
อืม แตงกวาแตงกวา
น้องจีนไม่กินผักบุ้งเหรอ
หมดแล้วครับผักอ่ะน้องจินกินแตงกวา
น้ำแดงมันอร่อย
ผักบุ้งไหม
เอามัมมัมครับจิน
นั่นต้นหอม
กินนะครับ
ไม่ใช่ผักบุ้ง น้อง
แล้วผักบุ้งอยู่ไหน
น้องจินกินแต่แตงกวากรอบๆน้องจินไม่กินต้นหอมแต่ว่านี่มันมันเป็นพริกสีแดงๆเดือนครึ่งค่ะประมาณเดือน
ตายสี่ห้าเดือน
ว้าว
เขาบอกว่าอ๋อ
อื้อหือ
มันอายุอายุ
เก่งที่สุดเลยครับ
เลี้ยงมาปีกว่า
มันต้องประมาณ ต้องประมาณเก้าสิบวันเนาะถึงจะเริ่ม
เอากินอ่ะ
นี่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  หัว
อะไรอะไหม
ทำไมครับนี่ครับเป็นงี้ หัวหัวหัว หมุนหัวหมุนหัวหมุนหัวครับ ไหนนึกที่ทำบ้างได้ไหมครับหันหน้าหันหน้าบ้างนี่
เบาๆนะ
ขู่พี่เขา จะขู่พี่จินเหรอคะ
อ่ะเดี๋ยวเรียกพี่ก่อนเรียกพี่ก่อน
บอกพี่จินตื่น
เดี๋ยวพี่สอนเบาๆนะเออ
อย่า
อ่ะ
ตื่นพูดดิตื่น ตื่นจ้า
อ่ะ เบาๆอย่างนี้เบาๆอย่างนี้อย่างนี้
ตื่นค่ะ ตื่นตื่น
คืน เบาๆนะ
ตื่นไหม ไม่ตื่นอ่ะ ไม่ตื่น ตื่นน้อย
เออ
เอ้ยตื่นได้แล้ว
ย่าดูไอเอาเกงกระดาษทิชชู่อะ
จ้ะ ไอไอ
มาบี้ลูกไอก็เอาอันเนี้ยเอาไว้แล้วก็ไปแล้วก็ใส่ตัวแล้วก็ใส่เสื้อแล้วก็เอากระดาษนิ่มใส่
ตื่นน้อย
อย่างนี้
แล้วใส่ไม่ไหน
ไม่ยอมตื่นเลย
เดี๋ยวเราทานสาลี่ไหมเดี๋ยวสาลี่ไหม
งั้นเรามาเล่นก่อน ไม่จิ้มปากเขาไม่ได้หรอก เขาคิดว่าเอาอะไรมาป้อนเขา มาทางนี้ลูก
ไม่เก่งกินยีนเหมือนกันเลย อ่ะเนี่ย อย่าขึ้นไปอีกแล้วอย่าขึ้นไปอีกแล้วอย่าขึ้นไปนะอ่ะไม่ไม่ขึ้นเราไม่ขึ้นเราไม่ขึ้นเราไม่เราไม่ขึ้นลูกเราไม่ขึ้นย่าไม่ให้ขึ้นนะคะ
ขึ้นไหวไหมล่ะทาราขึ้นไหวไหม เอาขึ้นเลยอ้วมขึ้นมา ขึ้นไม่ไหว
ขึ้นไม่ไหว
ไอ้มือหนูเปื้อนสีน้ำหนูต้องเก็บถุงมือทำหลายรอบนะลูกไปล้างมือนะระวัง
ไม่เสร็จ โอ้วันนี้ได้เธอไปออสเตรเลีย
เดี๋ยว
เห็นไหม
ไม่ใช่วันนี้เลยเหรอจ๊ะ
วันอื่นแต่มี
อ๋อจะเตรียมลองชุดใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อแล้วลองคนดูทอมนะ
นี่มี นี่มีหมวกหมวกออสหมวกที่หมวกนุ่มหนาว
หันข้างๆหน่อยได้ไหมคะ
แล้วนี่เป็น
อ๋อหมวกเป็นอะไรนะคะน่ะ
หมดนุ่มหนาว
ทำเอง
นี่เป็นหมวกนี่เป็นเสื้อ
ทำหมวกยังไงเหรอคะน่ะ
เอาถุงนอน
อ๋อปลอกหมอนนั่นเอง
เอาปลอกหมอนมาพับพับพับ
อือหือ
ดูวิธีพับ
ทำไมต้องใส่เป็นหมวกด้วยเหรอคะไปออสเตรเลียเนี่ย
เพราะว่ามันเป็นเมืองหนาว
อ๋อเป็นเมืองหนาว
พ่อหนุ่มมาเร็ว
เอาเงิน
แล้วแล้วทำให้น้อง อืม
นี่นี่วันนี้เราจะมาเก็บเวชา เรากำลังเดินย่องย่องได้เวชาหนึ่งใบ
นั่นมันอัปปาก้า
<laughs> เก็บเวชาเข้าถุง
อ๋อ
เรา
ถุงนี้ทำมาจากอะไรเหรอคะ
ถึงนี้เราเอาถุงนอนมาใส่แค่นั้นเอง
อ๋อแล้วจะอ่ะปลอกหมอนเขาเรียกปลอกหมอนจ้ะ
เอาหัวมาใส่
อืม
นี่เอง
อ่า
นี่กำลังยัดยัดเลย
อือหือใบชาเธอใหญ่จังเลยอ่ะ เอาจ้ะช่วยจับอาจ้ะหมดยังจ๊ะ
ช่วงหนึ่ง
ใบชาหมดยังจ๊ะ
ยังยัง อันนี้ไม่ใช่ใบชา
อืมอืมตัวอะไรอ่ะ
มีใบชาอีกใบ มีใบชาอีกใบ
นี่มันปลา
นี่
อ่ะเร็วเร็วจ้าเร็วจ้า
กำลังยัดอยู่นะ
โอ้โห
นี่
โอเค ได้ยังจ้า
ได้เต็มหมดแล้ว
อือหือเอาไปใช้ทำอะไรคะเนี่ย
เอาไปทาไปทา เพราะว่าจะทำน้ำวันนี้จะทำน้ำสามแก้ว
อืม
ก็เลยเอาอันเนี้ยใบชาไปตกแต่ง
โอเคค่ะขอบคุณนะคะ
นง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 
ยังไม่จบเหรอจ๊ะจบยังจ๊ะ
ขอบคุณจ้า
โอ้จ้า
พอแล้วนะ
ไอ้ไอ้นั่นใหญ่ว่ะ
แน่เนี้ยเขาไม่มีแล้วเสาร์นี้นะเขาไม่ได้
เอาไอ้เอาเอาเอา
มีสัตว์
เอา
ไม่ไม่หาแล้วไปหาพี่ไอแล้ว
E S L L E I
จีน่าป้อนป้อนแพนเค้กหน่อยเลยจี น่า
O E E S L
เห็นที่อยู่ไหนอะ
เนี่ย อะไรเนี่ย
มันไปกินถ้วย
นี่
มันไม่ยอมกิน ทุกคนแคนชีตัวนี้อะมันไม่
ครับ
สวัสดีค่ะ ทุกทุกคน วันนี้นี่เราจะมาอัดวิดีโอกันนะ นี่มีออยด้วย เราจะมาลองผิวนิดๆนะสองข้างนะ ตึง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  อีกข้างหนึ่งบ้าง ตึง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  นี่ออยขวดนี้ ขวดเล็กมากปกติขวดจะเท่านี้แต่ตอนนี้ขวดเท่านี้นะ เราจะมาดูกันไหม ออยขวดนี้ ไปเอามาจากไหน เดี๋ยวจะบอกเลยนะบอกเลยนะออยขวดนี้เราเอามาจากเซเว่น นะ ใครอยากไปเซเว่นบ้างไปซื้อมาเลย จบ แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
มากที่เราสามารถจัดงาน Family Festival ได้เป็นครั้งแรกของการทำงานค่ะ เกิดจากความร่วมมือของทุกภาคีเครือข่าย แต่ครอบครัวในสังคมไทย
เดิน
น้องจินเป็นสไลเดอร์
เอาวันนี้เป็นอะไร
น้องจินเดินเป็นคน น้องจินมัน
หา หาไปไปของเล่นเด็ก ไปไปที่หนึ่งไปเดี๋ยวพ่อพาไป ไปชนเขาแล้วเขาเขา
ทุกคนเขายิ้มหวานหมดแล้วเลย ยิ้มหวานเลยค่ะ เก่ง ไหวไหมคะ
มันโต๊ะเต็มพอดีครับ
ไอไอ
เฮ้ยน้องจีนระบายสวยจัง พี่โป
วาย
ไม่หรอกเดี๋ยวไม่เสร็จ ถอดไหม
แล้วหาง
ถอดไหมครับ ไม่ถอดน้องจินแต่งตัวเป็นอะไรครับ สเตโกซอรัสครับ
นี่นี่วันนี้เราจะมาเก็บใบชากันนะ นี่คือใบชา นี่เราเก็บไว้นะ อีอุจี อีอุจีหวยกุ้งกุ้งอีอุจีนี่ เก็บใบชาได้แล้ว ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย